อาตมาภาพพระปลัดจำนง ขันติโกก็ภูมิลำเนาเดิมก็อยู่ที่ บ้านนากึน หมู่ที่ห้าตำบลบ่อเกลือเหนืออำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ก็จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านขุนน้ำน่าน จากนั้นก็ได้ รับ โอกาสและก็พระมหากรุณาธิคุณได้ศึกษาในระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปริญญาโทที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ก็ปัจจุบันก็มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบัวหลวงพิทยาธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมเด็จพระเทพก็ได้เสด็จเปิดอาคารเรียนพร้อมกับได้ถวาย ตาสัญลักษณ์และชื่ออาคารว่าอาคารพระราชทาน สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบ นะ ห้าสิบเอ็ด นะขอไป ห้าสิบเอ็ด สมเด็จพระเทพก็เสด็จพระราชดำเนินนะ ที่โรงเรียนวัดบัวหลวง วิทยาธรรมก็ได้มาถวายปริญญาบัตรให้แก่อาตมาภาพณศาลาการเปรียญของวัดบัวหลวงณ วินาทีนั้นทราบว่าเราเป็นภิกษุรูปแรกหรือพระสงฆ์รูปแรกของประเทศไทย ที่สมเด็จพระเทพทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จ พระราชดำเนินประทานปริญญาบัตรถึงที่ ก็รู้สึกปลาบปลื้มนะดีดีใจนะปลื้มปิติ ทั้งต่อตนเองและครอบครัว สิ่งที่พระองค์ได้ให้โอกาสมา มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ ถวายรายงานที่โรงเรียนวัดดอนมงคล พระองค์ก็ ทรง ขอพูดภาษาง่ายคือทรงยิ้มให้ทรง รอยยิ้มที่พระองค์ให้มารู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็มีคำตัดหนึ่งว่า อ๋อรูปนี้ใช่ไหมนะที่ว่าจะไม่สึกนะ ทั้งที่คำพูดนี้ไม่ได้มามาจากอาตมานะเวลาเราทอดเราได้ดูข่าวเกี่ยวกับพระองค์ต่างๆเห็นพระองค์เสด็จตรงนั้นตรงนี้ก็มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราสิ่งที่พระองค์เสด็จไปนั้นล้วนแต่เป็น พื้นที่ในถิ่นทุรกันดารนะ เราเราย้อนมองดูตัวเองสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ ยังไม่ ถึงครึ่งหนึ่งหรือเศษเสี้ยวของพระองค์นะ นะตั้งแต่ที่พระองค์ได้ทรงงานเกี่ยวกับ ด้านกพดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามต้นมานะก็ตรงกับ อาตมาเกิดพอดีนะ เราแค่นี้พระองค์ท่านทรงเหน็ดเหนื่อยมาสามสิบกว่าปีนะก็ขอเจริญพร